นิ่งค้างดิอย่าไปนิ่งค้างเฉยค้าง ไอ้อย่างนั้นมันก็ยังแช่อยู่เป็นภพเป็นภูมิในสภาวะจิตอยู่ ทิ้งตัวทิ้งเองนี่ทุกอย่าง ทิ้งมาทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งนี่ จะได้วะออกเออ คลายทิ้งคลายก็บอกแล้วดอกบัวบานทิ้งบาน ไม่ใช่มันอยู่ที่ตูมที่บานนะบานทิ้งบานนี่มันคืออะไรมันหมดตัวหมดเอง มันพ้นตัวพ้นเองมันหลุดจากตัวหลุดเอง บานทิ้งบานเนี่ย มันไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเอง อย่าคิดว่าบานทิ้งบานแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรมันเกิดหมากเกิดผลอะไรขึ้นมาแบบนั้นแบบนี้นะ มันจะผลก็ทิ้งในผลเองหมากก็ทิ้งในหมากเอง ทิ้งตัวทิ้งเองดิทุกอย่าง อย่าไปอยู่ที่จิต อย่าไปอยู่ที่อะไร อย่าไปอยู่ที่ตัวคอยอยู่เอ้ย ทิ้งตัวทิ้งเองดิ หมดตัวหมดเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเองสิ หมดตัวหมดเองไม่เหลือตัวไม่เหลือเอง ถ้ามันยังมีอยู่มันก็มีเชื้ออยู่ตรงนี้แหละ อะไรในอะไรมันก็เป็นเชื้ออยู่ตัณหาอยู่อย่างนั้นน่ะ ก่อเกิดอยู่อย่างนั้น ไม่ทิ้งไม่เอง ไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเอง พร้อมกันไปไม่แบ่งนอกไม่แบ่งใน คลายช่วยหลุดช่วยพร้อมกันไปทั้งนอกทั้งใน ตัวเองสรรพสิ่งพร้อมกันไป มหากรุณา มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะลูก แต่เฉพาะมันก็อยู่แค่นั้นแหละแค่เฉพาะนั่นแหละ เฉพาะติดเฉพาะหลุดอะไร สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันนอกเหนือติดนอกเหนือหลุด ติดหลุดนี่มันยังเป็นทิฏฐิอยู่เลยอุปทานทิฏฐิตัณหาทิฏฐิ โมหะทิฏฐิ ตรัสรู้ไว้ให้ทั้งหมดแล้วไงลูกอนัตตาอนัตตาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งติดสิ่งหลุดอยู่แล้ว มันไม่ใช่อะไรติดมันไม่ใช่อะไรในหลุดอยู่แล้วลูกอนัตตาเนี่ย อนัตตาเนี่ยไม่จัดว่าเป็นอะไรแล้วลูกไม่จัดว่าติดหรือว่าหลุด ไม่จัดว่าเป็นอะไรอนัตตาเนี่ย อนิจจังก็ไม่จัดว่าเป็นอะไร จิตมันเป็นอะไรเป็นนั่นเป็นนี่เป็นตัวเป็นตานั่นก็เรียกตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิ อุปทานทิฏฐิ ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิแล้วก็เอาทิฏฐิมายึดเรียกอุปทานทิฏฐิ ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิขึ้นมาแล้วก็เอาทิฏฐิที่ปรุงแต่งมายึดเอาทิฏฐิที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมายึด กลายเป็นอุปทานทิฏฐิ เรียกว่าโมหะทิฏฐิ มันไม่มีความหมายแม้กระทั่งตัวไม่มีความหมายเอง แต่เมื่อตัณหามันปรุงแต่งทิฏฐิตัณหาเสี้ยมทิฏฐิแล้วมันก็เลยมีความหมายขึ้นมา มีความหมายขึ้นมาแล้วก็เอาความหมายมายึด เกิดอุปทานทิฏฐิตัณหาทิฏฐิโมหะทิฏฐิ ไม่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เองลูก ไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่สละในตัวไม่เอง ไม่ทิ้งไม่เอง ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ไม่ต้องแบ่งนอกแบ่งใน แต่มันไม่เป็นตัณหาแล้วมันจะไม่มีทั้งในไม่มีทั้งนอกไปเองไม่นอกไม่ในไปเอง ที่ยังนอกยังในอยู่ว่าตัณหาวิ่งลอกอยู่ ตัณหามันยังวิ่งลอกอยู่ มีนอกมีในเนี่ย ตัณหามันเสี้ยมอยู่ ไม่มีปัญหาแบ่งนอกแบ่งในมันก็พร้อมมันตัวเองทุกอย่างพร้อมกัน ตื่นก็ตื่นพร้อมลูกทุกอย่างตื่น โพร่งก็โพร่งพร้อมลูกทุกอย่างโพร่ง เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาลูกทุกอย่างไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา กายช่วยจิตช่วยนี่เป็นผลแบบ ธรรมดาธรรมดาปกติปกติแต่ผลมันยิ่งกว่ากายช่วยจิตช่วย เรียกว่ามันมีขอบเขตไร้ร่องรอยล้างไป ยิ่งกว่ากายช่วยจิตช่วยไม่มีขอบเขต ไร้ร่องรอยล้างมันไป รากเหง้าแห่งสมุทัยก็มาจากตัวตั้งเอาตั้งอะไรต้องเอาต้องตั้งเอาตั้ง เอาในตัวเอา ซ้อนเข้าไปในธาตุสี่ขันธ์ห้าซ้อนตัวดูตัวรู้ตัวเห็น ซ้อนในตัวปฏิบัติซ้อนในตัวเจริญซ้อนในตัวบำเพ็ญตั้งเอาตั้งต้องเอาต้อง ตัวเอาในตัวเอาซ้อนเข้าไปในสรรพสิ่งสรรพธาตุ ก็เป็นสมุทัยลากยาวไปเรื่อย ตัว เอาก็ล้างตัวเอาเองตัวไม่เอาก็ล้างตัวไม่เอาเองสิไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา มันจะได้ไม่เป็นสมุทัย ไม่เป็นเหตุสังสารวัฏไม่เป็นเหตุของการวนเวียน มันไม่ต้องวนเวียนกับอะไรลูกพอจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาแล้วมันก็ไม่ต้องวนเวียนกับอะไร ไม่ต้องวนเวียนกับตัวรู้ตัวเห็นไม่ต้องวนเวียนกับตัวนึกคิดปรุงแต่งไม่ต้องวนเวียนกับความรู้สึก ไม่ต้องวนเวียนกับอารมณ์ ไม่ต้องวนเวียนกับสรรพสิ่งสรรพธาตุไม่ต้องวนเวียนกับอินทรีย์กับอายตนะไม่ต้องวนเวียน ไม่ต้องวนเวียนกับตัวต้องไม่ต้องไม่ต้องมาวนเวียนอยู่กับตัวตั้งตัวไม่ตั้ง ไม่ต้องวนเวียนไม่ต้องวนเวียนอยู่กับตัวต้องตัวไม่ต้องลูก จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันก็เรียบร้อยเรียบไร้ไปเอง ไม่จัดว่าเป็นมรรคไม่จัดว่าเป็นผลไม่จัดว่าเป็นอะไรไม่จัดว่าเป็นแม้กระทั่งนิพพานลูกนิพพานที่ไม่มีความหมายแม้กระทั่งนิพพานเอง ว่างที่ไม่มีความหมายแม้กระทั่งว่างเอง ไม่จัดว่าว่างคือว่างไม่จัดว่านิพพานคือนิพพาน มันไม่มีความหมายที่มีความหมายว่านิพพานมีความหมายว่าว่างก็เพราะว่าตัณหามันจัดให้ ตัณหามันปรุงแต่งทิฏฐิตัณหาทิฏฐิมันจัดให้ คือให้ความเห็นให้ความหมาย สิ่งที่มันไม่มีความหมายแม้กระทั่งตัวไม่มีความหมายเอง อย่ามัวแต่ตัณหาจัดสรรทิฏฐิอย่ามัวแต่ตัณหาเสี่ยมทิฏฐิ อย่ามัวแต่ตัณหาบูรณาการทิฏฐิอย่ามัวแต่ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิ อย่ามัวแต่อะไรในอะไร จากไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไม่ทิ้งไม่เอง ไม่ที่มันไม่ใช่อะไรในไม่ ก็อย่ามัวแต่อย่ามัวแต่อย่ามัวแต่ แต่มัวแต่ก็ตัณหาทันทีสมุทัยทันที เป็นเหตุตัวเองทันที เป็นเหตุไปตัวเองทันที ฟังในสิ่งที่มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองนั่นแหละมันจะได้จบเป็นจากการฟัง มันจะได้จบเป็นจากการฟัง ฟังในสิ่งที่ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองนั่นแหละมันจะได้จบเป็นจากการฟัง จะได้จบตัวจบเป็นจากการฟัง ฟังในสิ่งที่มันไม่จบมันก็ไม่จบ ฟังในสิ่งที่มันไม่จบมันก็ไม่จบแม้กระทั่งตัวจบเอง อย่าไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ล้อมกันเลยทุกอย่างจะมาหลงเอาหลงไม่เอากันทีหลังเองเนี่ย อนัตตาเนี่ยมันไม่มีทั้งเอาทั้งไม่เอา อนัตตาเนี่ยมันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี อนัตตาเนี่ยมันไม่มีความหมายแล้วมันแค่ตัวไม่มีความหมายเอง มันที่ผ่านมาแล้วผ่านไปนี่แหละปัญหาเสี้ยมทิฏฐิทั้งนั้นปัญหาเสี้ยมญาณทัศนะทั้งนั้น ปัญหาเสี้ยมตัวดูปัญหาเสี้ยมตัวรู้ ปัญหาซ้อนดูปัญหาซ้อนรู้ ปัญหาบูรณาการตัวดูปัญหาบูรณาการตัวรู้ลูก เรียกว่า แล้วก็เอาตัวดูมายึดในตัวดูเอาตัวรู้มายึดในตัวรู้ เรียกว่าอุปทานในตัวดูตัวรู้ตัณหาในตัวดูตัวรู้ โมหะในตัวดูตัวรู้ เนี่ยเป็นสังสารวัฏในตัวดูตัวรู้นั่นเอง มันจึงเกิดรูปแบบของการปฏิบัติการบำเพ็ญตามมาเรียกว่าตัณหาจัดสรรทั้งนั้นตัณหาบูรณาการทั้งนั้น ขณะที่ตัณหามันเชื่อมตัวรู้อยู่มันก็เป็นตัวปฏิบัติการแล้วลูก ตัวรู้ เรียกว่าตัวปฏิบัติที่แท้จริงก็คือตัณหานั่นเอง ตัณหาแหละเป็นผู้สร้างตัณหาเป็นผู้บำเพ็ญตัณหาเป็นผู้เจริญ ตัณหาเป็นผู้เสวยผลน่ะมันมีแต่สมุทัย มีแต่ตัณหาเท่านั้น ไม่เด้ไม่นั้นไม่ไม่ไม่ มันจะได้ไม่มัวแต่เป็นเปรตเป็นปากเป็นนี่เป็นนั่น ฟังในสิ่งที่มันจบพอจบเป็น ก็จะได้จบตัวจบเป็นไปด้วยกัน ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันก็เพราะใหญ่ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐินั่นแหละ ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิใครทิฏฐิมันอยู่นั่นแหละมันก็ แย้งกันตลอดขัดกันตลอดทะเลาะกันตลอด มัวแต่ความเห็นมัวแต่ความหมายแบบนั้นแบบนี้ มัวแต่ต่างความเห็นมัวแต่ต่างความหมาย สิ่งที่ไม่มีความหมายก็เอามาให้ความหมาย เออตัณหาเป็นผู้สร้างตัณหาเป็นผู้เสี่ยม ตัณหาเป็นผู้บรรณาการตัณหาเป็นผู้เสวยผลทั้งนั้นลูก ไม่ใช่ไม่เอาอะไรลูกจากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละตัวไม่เอามันก็จบตัวไม่เอาเอง ตัวไม่เอามันก็ตัดรู้ไปในตัวไม่เอาเองอ่ะตัวไม่เอามันก็จบไปในตัวไม่เอาเอง ไม่ใช่ไปไม่เอาอะไรลูก จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละ ตัวไม่เอามันก็ตัดกันในตัวไม่เอานั่นแหละลูก แต่ถ้าเอาไม่เอาไปไม่เอาอะไรก็ตามทีมันก็ยังมีปัญหาเสี้ยมตัวไม่เอาอยู่ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา มันจะได้หมดเผ่าหมดพันธุ์ในตัวเอาตัวไม่เอา มันก็จะไม่ใช่อะไรในเอาในไม่เอาไปเอง วุ่นวายอยู่ก็เพราะว่าไอ้ตัวเอาตัวไม่เอานี่แหละ ยังอะไรในเอายังอะไรในไม่เอาอยู่เลยตัณหามันเสี้ยมอยู่สิ จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาสิ นี่มันหมดไปกระทั่งตัวหมดเอง เลิกแม้กระทั่งตัวเลิกเอง หมดจดแม้กระทั่งตัวหมดจดเอง อยากไม่เอาจะไม่เอาเองสิ จะเอาไม่เอาไปไม่เอาอะไร จะเอาไม่เอาไปไม่เอาอะไรนี่มันเป็นปัญหาปรุงแต่งตัวไม่เอาอยู่ลูก ไม่เอาก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละเรียกว่าไม่เอาละตัวไม่เอาเองไม่เอาสลายตัวไม่เอาเอง อย่างนี้มันไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเองหมดจดแม้กระทั่งตัวหมดจดเอง นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเอง ไม่ก็จากไม่ตัวไม่เองสิ อย่าเอาไม่ไปไม่อะไร แล้วก็อย่าแช่ไม่ลูก ไม่ก็จากไม่ตัวไม่เองไม่สลายไม่เองไม่สลายตัวไม่เอง ไม่ก็ทิ้งไปเป็นตัวไม่เองไม่ก็ตัดตัวไม่เอง แล้วมันจะไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเอง หมดจดแม้กระทั่งตัวหมดจดเอง ทำในสิ่งที่จบตัวจบเองมันก็จบตัวจบเองที่ทำทุกอย่าง ทำในสิ่งที่มันไม่จบมันจะมีตัวจบเองมันก็ไปเรื่อย ตัวรู้ต่อตัวรู้ไปเรื่อยตัวเห็นต่อตัวเห็นไปเรื่อย ตัวปฏิบัติตัวเจริญตัณหาก็ต่อตัณหาไปเรื่อย ตัณหาในตัวปฏิบัติตัณหาในตัวเจริญก็ต่อไปเรื่อย หลอกกันไปเรื่อย หลอกกันไปเรื่อยเสี้ยมกันไปเรื่อย เป็นโตเป็นตากันไปเรื่อย แล้วก็อ้างพระไตรปิฎกอ้างพุทธองค์ อ้างพระเจ้าอ้างนั่นอ้างนี่ ตัวอ้างเป็นปัญหาในตัวอ้างตัวเองแล้วไม่ได้เฉลียวเลย ไม่สิ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อย่าโมแต่แอบอ้างคัมภีร์ใบลานอย่าโมแต่แอบอ้าง พุทธะอย่าโมแต่แอบอ้างอัลเลาะห์อย่าโมแต่แอบอ้างพระเยซูอย่าโมแต่แอบอ้าง พระเจ้า ปัญหาในการแอบอ้าง ปัญหาไม่ยุติปัญหาซะเองโมแต่แอบอ้าง มัวแต่แอบอ้างสร้างศรัทธามัวแต่แอบอ้างกอบโกยศรัทธา สมุทัยใหญ่ ตัวแปดแห่งสมุทัยสิ เอาสิ หลงเอาละสิ จะเอาละสิ พอเริ่มในตัวเอามันก็ยาวไปเรื่อยแหละสังสารวัฏในตัวเอา ตรัสรู้ช่วยกันตรงๆสิที่พุทธันดรก็ตรัสรู้ช่วยกันตรงๆไม่ได้สอนให้เอาอะไร ทุกอย่างอนัตตาจะไปเอาอะไรแล้วอนัตตา โลกอนัตตาธรรมก็อนัตตา โลกอนิจจังธรรมก็อนิจจัง ไม่ได้สอนให้เอาอนิจจังไม่ได้สอนให้เอาอนัตตา สอนไม่ได้สอนให้เอาก็เป็นตัวเอาเองลูก ตรัสรู้ให้ตรงๆจบให้ตรงๆ อยากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ไม่ได้ให้เอาไม่เอาไปไม่เอาอะไรด้วย ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง อยากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ไม่ได้ให้เอาไม่เอาไปเอาไม่เอาอะไรไม่ได้ให้เอาไม่เอาไปเอาไม่เอาอะไร ไม่ได้ให้ ไปเอาไม่เอา ไปคอยไม่เอาอะไรเอาไปเอาไม่คอยคอยไม่เอาอะไร มัวแต่เอาตัวไม่เอาไม่คอยไม่เอาอะไร มัวแต่เอาตัวไม่เอาไปคอยไม่เอาอะไร เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง มันจะได้จบตัวจบเป็นยุติตัวยุติเป็น เป็นมอแต่ เอาไม่เอาไปไม่เอาอะไร เอาไม่เอาไปไม่เอาอะไร ไม่เอาตัวไม่เอาเองที่ ไม่ใช่ไม่เอาอะไรไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละ ผมมัวแต่ไม่เอาอะไรลูกไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละทุกอย่าง นั่นแหละเรียกว่าเลิกตัวเลิกเป็นละตัวละเป็นจบตัวจบเป็น จบตัวจบช่วยกันสังสารวัฏเนี่ย เจริญไปไหนก็เป็นสังสารวัฏที่ตัวเจริญนั่นแหละ ผมไม่ไปเสี่ยมกัน ผมไม่ไปเสี่ยม ตัวเจริญมันก็เป็นสังสารวัฏที่ตัวเจริญตัวเจริญก็เป็นปัญหาให้ตัวเจริญ ตัวปฏิบัติมันก็เป็นปัญหาให้ตัวปฏิบัติ ตัวปฏิบัตินี่ก็เป็นสังสารวัฏที่ตัวปฏิบัติเป็นตัวเสี่ยมเอง ไม่ก็จากไม่ตัวไม่เองที่ละก็จากละตัวละเองที่อย่ามัวแต่เอาละไปละอะไร ถ้าเอาละไปละอะไรมันก็เป็นปัญหาไปคอยละที่ ไม่ได้เป็นปัญหาไปคอยละ มันไม่เสี้ยมสิ พวกสอนพวกเสี้ยม มันไม่ยุ่งกันทุกวันนี้ไงลูก เรื่อง ทำก็เลยอ้าวเลิกสิ ละแม้กระทั่งตัวละเองสิ มันจะได้หมดปัญหาไปค่อยละไม่เป็นปัญหาต่อไปค่อยละ ไม่ก็จากไม่ตัวไม่เองที่มันจะได้ไม่เป็นปัญหาไปไฟไหม้อะไร ไม่ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ เวลาไม่เอาก็ไม่เอามาทั้งเอาทั้งไม่เอา จะได้หมด ตัวเอาตัวไม่เอามันจะได้หมดตัวไปไฟไหม้ไม่ไหม้ หมดปัญหาไปไฟไหม้ไม่ไหม้มันจะได้หมดปัญหาไปไฟเอาไม่เอา